หกหนุ่มคะกับนักแสดงหน้าใหม่เรื่องเป็นเนี้ย
หน้าใหม่ครับ
หน้าใหม่ครับผมหน้าใหม่
ฝากตัวด้วยครับ
เรื่อง Tempo Heart That Skips a Beat นะครับผมหรือว่า Tempo the Series ครับ
เล่าหน่อยเล่าหน่อยเป็นเรื่องกับอะไรยังไงคะ
จริง ๆ เรื่องย่อก็ประมาณว่าโป้เนี่ยครับเป็นคนที่ตกงานไม่ค่อยมีประสบความสำเร็จในชีวิตเท่าไหร่ แต่บังเอิญได้เข้าไปทำงานในบริษัท Entertainment ที่มีวงมาก็คือน้องทั้ง 5 คนอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็ได้รู้จัก มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีบทบาทในวงด้วยอะไรเงี้ยครับก็ปัญหาคืออะไรหรือว่าบทบาทใครจะเป็นยังไง เอ็ดวิลเลียมจะเป็นยังไง
รอติดตาม
ก็รอติดตามครับผม
ถ้าเราติดตามไม่ไหวจะ spoil อะไรได้บ้าง
อ๋อ ตอนนี้เดี๋ยวเรารอคิว read through อยู่ครับ เดี๋ยวเราจะรู้อะไรมากขึ้นพร้อม ๆ กัน
ตอนนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
ตอนนี้ทุกคนอยากรู้พอกับพี่ๆเลยครับผม
จาก T-Pop มาเป็นนักแสดง เราตื่นเต้นยังไงบ้าง เด็กๆเด็กๆอะไรก็ได้
อะไรนะครับ
จาก T-Pop มาเป็นนักแสดง
เรียกว่าท้าทายผมมากๆครับผมเพราะว่าการเป็น T-Pop กับนักแสดงก็ ค่อนข้างไกลตัวสำหรับผมเลยครับการที่มันจะมาแสดงอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าในบทอ่ะมัน ไม่ได้ไกลตัวมากครับ ตรงที่บทมันยังเป็นบอยแบนด์อยู่แล้วชีวิตจริงก็ยังเป็นบอยแบนด์เหมือนกันก็คิดว่า
พี่ดารา
ใช่ประมาณนั้น
มันต้องมีอารมณ์ไงอารมณ์ดราม่าอารมณ์ความรัก
ใช่อันนั้นคือสิ่งที่ท้าทายของผมมากที่สุดสำหรับผมเลยครับเพราะว่าใน character มันค่อนข้างแตกต่าง ทั้ง 5 คนนี้ character ไม่เหมือนกับ LYKN เลยนะฮะ
spoil ได้ไหม character
ไม่ได้ถาม5คนอ่ะเล่นเป็นตัวเองไหมหรือว่าไม่ใช่ตัวเองเลย
ก็ได้เป็นบ้างไม่เป็นบ้างครับแล้วแต่คน
แล้วแต่คนครับ
อะไรที่
แล้วยังไงฮงยังไงเราเป็นอะไรที่เป็นตัวเรา
คืออย่างตำแหน่งผมก็ยังเป็นแรปเปอร์อยู่ ในเรื่องผมก็ยังเป็นแรปเปอร์อยู่อะไรอย่างนี้แต่แบบ background เนี่ยชีวิตของ ตัวละครของผมเนี่ยอาจจะไม่เหมือนผมเท่าไหร่
นิสัยทำไม background เราเป็นยังไงเป็นยังไง
อ๋อ
เป็นคนรวย
ไม่แน่ อาจจะเป็นมาจากใต้ดินไม่รู้ มาจาก
คุณเป็นแครอทหรือเปล่านะคุณมาจากใต้ดิน
เอาหรือเปล่า แบบอาจจะมาจากต่างแดนต่างประเทศอะไรอย่างนี้
หรือยังเดียวประเทศแล้วนะเกาหลีญี่ปุ่น
เอาแล้วก็ลองไปเดาดูผมมาจากประเทศไหน
ไม่คงเป็นลูกครึ่งเลย ในเรื่อง
ใช่แล้วก็แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่
เลโก้ยังไงจ๊ะปล่อยออกมาลูกมา
ไม่คือผมชอบที่มันคาดการณ์อะไรไม่ได้เลยรวมถึงพวกผมด้วย เพราะว่ารู้กันแค่นี้
เราก็รู้แค่นี้
รู้มานิดนึงเท่าที่รู้เลยครับ
แล้วอย่างเราอะ character เราเป็นยังไงมาจากไหน
รู้เท่าไหร่ปล่อยออกมาทั้งหมด
ครับผมเลโก้นะครับรับบทเฮ้ย เลโก้นะครับรับบทนาโนนะครับผมก็ยังคงเป็นน้องเล็กในวงเหมือนเดิมครับผมอายุ 18 เท่ากันด้วยครับ แล้วก็ ยังเป็น main เต้นอยู่ แต่ว่าคงจะมี background story ที่เข้มข้นกว่าในชีวิตจริง หรือว่าคนละแบบกับในชีวิตจริงอย่างเงี้ยครับก็อยากให้รอติดตามดู
character มันต่างจากชีวิตจริงไหม
แตกต่างจากชีวิตจริงไหมเหรอครับ รู้สึกว่ามีความแตกต่างอยู่ มันพอมันเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนจิตวิญญาณแล้วใช่
นักแสดงมืออาชีพ มืออาชีพสุด
นึงพอมีจะเสริมไหมดูเขาตอบแบบมีทางการนิดนึง
แล้วแต่เลยครับเอาเต็มที่เลย
ไม่หมายถึงเสริมของผมหรือเสริมของเขา
เราดูเขาตอบนี่เขาบอกมีจิตวิญญาณเรามีมั้ยนี่เขามีนักแสดงเข้าในสายเลือดแล้ว
เอาผมเป็นแรปเปอร์มันก็จะยากอะไรอ่ะ
ไม่แล้วคือพูดอย่างเงี้ยแปลว่าในซีรีส์ต้องเล่นให้ต่างจากชีวิตจริงนะ
ไม่แต่จริงๆแล้วเหมือนตัวปัญหาตัวไม่ใช่ตัวปัญหา
ใครลูก
ผู้กำกับบอกว่าผมแบบอารมณ์แบบตัวปัญหานิดนึงอารมณ์ร้อนอะไรเงี้ยชอบมีปัญหาเขาไปทั่ว
ใช่แต่ชีวิตจริงใจเย็นอะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตจริงผมน่ารักครับ
ใช่
นี่จะเสริมไหม
เอาพูดไปเรื่องของเรา
ตัวเองหรือว่า
ที่ห้องเหรอครับ
ไม่เอาเรื่องของเราก่อน
เรื่องของเรา
ผมว่าอย่างเดียวที่เหมือนใน character ผมก็คือน่าจะเป็นบอยแบนด์อยู่ ก็เป็นสิ่งที่ยังไม่ทิ้งหายไปไหน อยู่ด้วยกันตลอดไป
แล้วในเรื่องเราพูดเก่งไหม
เออจริงๆในเรื่องเหมือนอาจจะต้องพูดน้อยกว่าตอนนี้
ยาก
เป็นสิ่งที่ยากที่สุดแล้ว ในการแบบ
คือเขาบอกว่าเขาเคยฝึกนั่งสมาธิ5 นาที ไปแค่10 วิแรก
ก็ beatbox แล้วหายใจเข้าคือ beatbox เลย
แสดงว่าถ้าเราพูดน้อยแสดงว่าเราตีบทแตก
คือตีบทแตกเลยฉากไหนไม่มีผมพูดคือฉากไหนคือออสการ์ ตุ๊กตาทองแดงเอาหอบแหลมแทน
ไม่ได้ทองคำด้วย
ออสการ์เลย ถ้าผมไม่พูดนะคือออสการ์ในใจ
ไอ้ยังมีเรื่องมารู้
เป็นโมโคอยู่ไหมครับ
ขนมเลยนะครับ
ในเรื่อง
เมโมคออยู่ไหมยังเป็นอยู่ครับ เพราะว่ายังก็ต้องร้องเพลงเหมือนเดิมหากินกับการร้องเพลงเหมือนเดิม
เหมือนกันเหมือนเป็นบอยแบนด์เหมือนกัน
ก็เป็นบอยแบนด์เหมือนกันแต่ว่าเรื่องนิสัยก็จะมีบาง character ที่เราต้อง relate ด้วยกัน หรือว่าบางทีก็ห่างตัวไปเลยก็ต้องไปเวิร์กช็อปกันมากขึ้น
ต้องร้องเพลงด้วยไหมคะเราต้องเสริมทักษะ
ไม่นึกว่าพี่เอจะเป็นนักว่ายน้ำเหมือนเดิมเพราะเขาเป็นบอยแบนด์เหมือนเดิม
จริงๆ ตอนนี้เรายังไม่มีแผนนั้นนะครับ
แต่ผมมี ผมต้องการจะให้เขาเต้นเป็นแล้วก็ร้องเพลงเป็น
แต่นี่บอกไว้ว่าขอเวลาใจเย็นๆกับพี่หน่อยเพราะว่ารู้ว่าเก่งกัน 5 คนแต่ว่าเนี่ยเริ่มจากศูนย์เดี๋ยวรอเวลาแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ก็ต้องสู้ขึ้นมาให้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับขอเวลาสักไม่นานครับ2-3 ปีอะไรเงี้ย
อะไรนะ
ไม่นะพี่
เท่าไหร่
2028 จริงๆพอมาร่วมเล่นกันแล้วมันกังวลไหมอะ จากบอยแบนด์จากนักแสดงต้องมารวมกันอย่างเงี้ย
ผมว่าจริงๆไม่นะครับ เพราะว่าเราสนิทกันอยู่แล้วฮะแต่ว่า อะไรนะ
ถามพี่เอ็ดด้วยถามพี่เอ็ดด้วย
หรือยัง พี่เอ็ดกังวลไหมไม่เนาะ
ดูหน้าพี่
เราสนิทกันอยู่แล้วนะพี่เนาะ
นี่ไม่กังวลเลย
ไม่กังวลไม่เลิกรักไม่ไม่มีพิรุธ
โอเค ไม่กังวลครับ ใช่ มั่นใจมากว่าอะไรท่านทำได้ ทั้ง part นักแสดงและ part ศิลปิน
นี่
ไปถามเอ๊ะจะทำได้ไหม
ได้ดิเพราะว่า
มั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อย
มั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อย
เพราะว่าก่อนที่เราจะเริ่มถ่ายทำเราต้องมีการเวิร์กช็อป
นี่
มีการ read through มีการทำอะไรอยู่แล้ว แล้วทุกครั้งที่ออกกองเนี่ยเราจะนอนครบ 8 ชั่วโมงอยู่แล้ว ก่อนไปออกกองใช่เพื่อสุขภาพแล้วก็ความมี energy ในการถ่ายทำ
แล้วเรากังวลไหมร่วมงานกับ LYKN
ไม่กังวลเลยครับ กังวลตัวเองมากกว่า
เฮ้ย
ใช่เพราะว่า จริงๆ จริงๆจริงๆคือก็อย่างที่พูดไปบนเวทีว่า LYKN เก่งทุกอย่าง แล้วการแสดงอ่ะมันไม่ได้ยาก LYKN สามารถทำได้อยู่แล้ว
พี่เอสก็พูดเกิน
ใช่เป็นผมมากกว่าที่ต้อง keep up
LYKN ก็คือไม่มีปฏิเสธเลย
จริง ๆ ผมว่าเราควรปฏิเสธหน่อยเนาะ
นิดนึงนิดนึงมันจะนิดหน่อยแล้วกันอาจจะเป็นการสัมภาษณ์
ขนาดนั้นครับพี่เอสอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันไม่ขนาดนั้นเพราะว่าพวกเราก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่ครับ
เป็นเรื่องแรกด้วย
อาจจะให้พี่เอสเป็นอาจารย์ในการสอนการแสดง
ในการติว
เซนเซเซนเซ
ที่เขาก็ผ่านซีรีส์มาเยอะ
บอกว่าปล่อยกูไปเถอะ
ลองให้วิลเลียมปฏิเสธดู
ไม่จริงๆจริงๆก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น
หมายถึงใคร
ผม
อ๋อ
เอ่ยชื่อด้วยพี่มันอยู่กันเยอะ
ก็มีหลายๆอย่างที่ยังต้องเรียนมากขึ้นยังต้องแบบเวิร์กช็อปมากขึ้นเพราะว่าการแสดงผมก็ยังใหม่มากๆเพราะว่า เราก็ได้แสดงจริง ๆ ก็คือซิงเกิล3เนาะ
แอบรักใช่
แอบรักเป็นหนังสั้น short film ก็คือ อันนี้ได้เป็นซีรีส์จริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่ายังต้องเวิร์กช็อปอีกเยอะยังต้องเรียนอีกเยอะใช่ อ่ะแก้ให้แล้วนะ
เก่งมากวิลเลียม
โอ้โหเรื่อง
อันนี้เริ่มเมื่อไหร่จะเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่
ที่วางไว้คือเดือนมิถุนาครับ
อันนี้ก็คือเริ่มเวิร์กช็อปไปแล้ว
เริ่มเวิร์กช็อปไปบางส่วนครับผม แต่ว่าคิดว่าก่อนถ่ายทำจะต้องมี การทำอะไรที่มันเข้มข้นขึ้น แล้วก็พอได้บทมาต้องมี read through ด้วยกันอยู่แล้วครับ ใช่
ก็คือไม่มีความกังวลเลยตอนนี้
ใช่
จริงๆจริง
เสียงสูงนะ
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่
ใช่ครับ
คิดว่าพออยู่ด้วยกันนานๆแล้วเราจะมีการดูดกลืนกันเข้าไปบ้างไหม
ดูดกลืนเหรอ
ดูดกลืนเดี๋ยวพี่เอสจะมาขึ้นเวทีร้องเพลงกับ LYKN
เนี่ย
แค่จะไปว่ายน้ำ
ก็ ยังไงดี
คือผมอะคิดว่าอยากให้เขาอะร้องเพลงกับเต้นแต่ถ้าว่าเราว่ายน้ำไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดจริง
ไม่ว่าเขาทีมชาติไง
จริง
ไม่เราก็ใส่ชูชีพไงแล้วให้พี่เอสว่ายไป
ใส่ชูชีพ
ใครจะไปรู้อาจจะเจอผมเอเชียนเกมก็ได้
กีฬาอะไรเนี่ย
แต่ว่าเป็นการถ่ายทำเนาะ ใช้กล้องช่วยเอา
อันนี้พี่มองว่าถ้าเลโก้ไปเอเชียนเกมต้องกีฬาอะไรเหมาะกับเขา
ยิมนาสติก
ได้อยู่นะ
เฮ้ยคุณตอบจริงจังเกิน
นี่เลโก้เขาพูดงี้เราต้องกระโดดโชว์แล้วนะ
ให้เลโก้ไปยกเหล็กเลย
งั้นเดี๋ยวเราไปลองเชิงกันสตาร์ลิมปิกแล้วกัน ซึ่งปีไปแล้วด้วย
มีไปแล้วกบจะอีกไม่รู้เมื่อไหร่
เลโก้วันนี้เลโก้ไม่มีปฏิเสธอะไรเลยไม่แผ่วเลย
ไม่แผ่วอยู่แล้ว เรื่องการทำงานบอกเลยว่าเต็มที่
เกลียดการเป็นเสียง เราได้หลายโปรเจกต์มากเลยเสียงเราอ่ะ
อันนั้นแหละหนึ่งในความสามารถทางด้านการแสดง เรียนมาเขาบอกว่าเสียงก็เป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งที่สำคัญ
นี่ขนาดยังไม่เริ่มถ่ายทำก็แสดงได้แล้ว
จริงใจ sincere สุด
sincere
ดูหน้าคง
ไม่เอ็นดูน้องครับ
ภูมิใจน้องผมพวกผมเลี้ยงมาเองกับมือ
เด็กปั้น
กังวลไหม
ดีใจมากเลยครับ ผมรู้สึกว่าผมปั้นน้องมาได้แบบว่า อยู่หมัด
อยู่หมัด
วงการบันเทิง
คุณปั้นน้องด้วยหมัดเลยเหรอ
เออด้วยหมัดแล้วก็แบบ
star ดวงใหม่
เอาอยู่กับวงการบันเทิง
ตอนนี้ก็รักษาแผลช้ำในอยู่ครับผม
คือพวกพี่เขาเรียนด้วยลำแข้งเหรอ
น่าจะเป็นลำต้นเลยนะ ไปเรื่อยแล้วตอนนี้
อ่ะอย่างพี่เอสถ้าเขาอยากให้เรามาเต้นกับเขาเราจะมาไหมเพลงหน้า เราได้ไหม
ฉ่ำๆอะไรอย่างเงี้ย
พี่เอสกังวลนะ
เรา support อยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าเขาชวนเราก็ไปอยู่แล้ว
อ่ะถ้าจะต้องเต้นมันจะต้องมีเพลงประกอบด้วยไง
อ๋อใช่ครับ
ลืมคิดถึงเรื่องนี้ไปเลยว่าแย่จัง
เออมันต้องมีเพลงประกอบแล้วมันต้องร้องกัน6คนนะ
ครับครับก็ทุกวันนี้ก็ยังเรียนอยู่ครับ เรียนร้องเพลงเรียนเต้นอะไรเงี้ยครับ หวังว่ากว่าที่จะ on
มันน่าจะได้
ผมจะแบบพอไปด้วยกันได้
วิลเลียมต้องช่วย train พี่เขายังไงบ้าง หลังจากพาไปดูหลายคอนเสิร์ตแล้ว สีหน้าเราดูมั่นใจพี่เราด้วย
โอ้มั่นใจมาก
ไม่บอกไปว่าล่าสุดที่เราเห็นพี่เขาเต้นเต้นแล้วก็ร้องเพลงอ่ะไองานนั้นอ่ะ
งานอะไร
งานที่ใส่ชุดมวยอ่ะ
อ๋อ
พรีเซนเตอร์
เป็นไงภูมิใจเราเห็น
ใจมากจึ๊ด
นี่ขออนุญาตเขาเรียกว่าขออนุญาตกดแชร์
ไม่แล้วใครมาถามไม่รู้เหรอพี่เอสขาเป็นอะไร
ไม่จริงครับ
ไม่น่าใช่ผมนะ
ไม่น่าไม่ใช่
ไม่แต่ว่าถ้าคุณเห็นแบบตามอินสตาแกรมอ่ะคุณเอสเขาเต้น Hit Me Up
นี่ ไม่ธรรมดาเข่านี่คือช้ำนอกช้ำเขียวมาเลยทีเดียว
เขาเต้นท่าเต็มด้วยนะ
แน่ท่าเต็มด้วย
ก็เหมือนไปรู้มาว่าเขาฝึกเยอะมากๆ
แน่นอน
แบบเข้าขาเต้นด้วยใช่พี่เอสเขาตั้งใจมากนะครับผม
ได้ครับได้
เป็น LYKN คนที่ 6 ได้เลยครับ Special Member
ไม่ได้ไม่ได้
เริ่มจากการตีลังกาก่อนนะ
โอ้กับเลโก้
อันนี้ยากละ
ผมอาจจะไม่ถ่ายซีรีส์แล้วทั้งนั้น อาจจะแบบนอนลงอยู่โรงพยาบาลอะไรประมาณนี้ครับ
ฝากซีรีส์หน่อยค่ะ
ไม่รู้จะกังวลใครดี
ครับผมก็ซีรีส์เรื่อง Tempo Heart That Skips a Beat นะครับผม พวกเราทั้ง6คนนะครับ ก็จะทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทำผลงานออกมาให้เต็มที่นะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ไปตามด้วยครับ
มาด้วยครับ
ครับ